สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอาจารย์จิตติมาชาวห้วยหมากนะคะ จากแผนกวิชาการออกแบบนะคะ วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุพรรณบุรีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของทฤษฎีสีเบื้องต้นเพื่อใช้ในการออกแบบนะคะ ทุกคนอาจจะเคยได้ยินคำว่าสี หรือเคยผ่านตากับการใช้สีหรือการสัมผัสมาบ้างแล้ว แต่ทุกคนรู้ไหมคะว่าสีมีที่มาที่ไปยังไงแล้วเกิดจากอะไรสีและแต่ละสีนะคะ สามารถผสมกันแล้วได้สีอะไรได้บ้าง วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเลยค่ะ ความหมายของสีนะคะ สีหมายถึงสิ่งที่ปรากฏนะคะ อยู่รอบๆตัวเราเกิดจากแสงนะคะ ที่ตกกระทบกับวัตถุค่ะ แล้วก็สะท้อนสะท้อนเข้าตาเรานั่นเองนะคะทำให้เราเนี่ยสามารถเห็นสีเป็นสีต่างๆได้ ซึ่งสีเนี่ยค่ะก็สามารถแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันนะคะ คือหนึ่งสีที่เกิดขึ้นเองจากธรรมชาตินะคะ ที่เราเห็นกันโดยทั่วไปในชีวิตประจำวันเลย ไม่ว่าจะเป็นสีของท้องฟ้า สีของภูเขา สีของดิน สีของพืช สีของสัตว์เป็นต้นนั่นเองค่ะ แล้วก็ประเภทที่สองนะคะ ก็คือสีที่มนุษย์สร้างขึ้นมานั่นเองนะคะ สีที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเนี่ยค่ะ ก็จะเกิดจากกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ ผลิตขึ้นมาเป็นสีที่เราใช้กันในปัจจุบันนะคะ นิยมใช้ในวงการศิลปะ หรือว่าวงการของอุตสาหกรรมการออกแบบเป็นต้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีไม้ สีน้ำมัน สีโปสเตอร์ สีอะคริลิกเป็นต้นค่ะ ต่อไปนะคะ เราเคยใช้สี แต่เราไม่รู้ใช่ไหมคะว่าสีแต่ละสีเกิดขึ้นมาได้ยังไง สีที่เราเห็นในปัจจุบันนะคะ จริงๆเกิดจากแม่สีเพียงแค่สามสีเท่านั้นนะคะ ซึ่งแม่สีก็คือสีที่เรานำมาผสมกันนะคะ แล้วทำให้เกิดสีใหม่ขึ้นมานั่นเองนะคะ มีลักษณะที่แตกต่างออกไปจากเดิมนะคะ เป็นสีที่ใช้กันทั่วไปเลยในงานศิลปะนะคะ หรือว่าวงการอุตสาหกรรม เช่นวงการภาพยนตร์ การถ่ายภาพ การออกแบบนะคะต่างๆ ซึ่งแม่สีเนี่ยค่ะมีด้วยกันทั้งหมดสามสีนะคะ ก็คือสีเหลือง สีน้ำเงิน แล้วก็สีแดงค่ะ แม่สีเหล่านี้นะคะ เราเรียกว่าสีขั้นที่หนึ่งนั่นเองค่ะ เมื่อเราได้สีขั้นที่หนึ่งแล้วนะคะ เราจะนำแม่สีนะคะ ขั้นที่หนึ่งทั้งหมดสามสีเนี่ยมาผสมกันทำให้เกิดเป็นแม่สีขั้นที่สองอ่าทุกคนคงสงสัยใช่ไหมคะว่าสีอะไรผสมกันแล้วจะได้สีอะไรขึ้นมาบ้าง เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ แม่สีขั้นที่หนึ่งนะคะ เมื่อเรานำสีเหลืองกับสีน้ำเงินนะคะ มารวมกันเราก็จะได้สีเขียวนั่นเองค่ะ เมื่อเรานำสีเหลืองกับสีแดงนะคะ มาผสมกันเราก็จะได้สีส้มค่ะ เมื่อเรานำสีน้ำเงินกับสีแดงมาผสมกัน เราก็จะได้สีม่วงนะคะ ดังนั้นสีเขียว สีส้ม สีม่วงที่เราได้จากการผสมแม่สีขั้นที่หนึ่งเนี่ยค่ะ เราจะเรียกว่าแม่สีขั้นที่สองนั่นเองค่ะ เมื่อเราได้แม่สีขั้นที่สองแล้วนะคะ เราจะนำแม่สีขั้นที่หนึ่งแล้วก็แม่สีขั้นที่สองเนี่ยค่ะ มาผสมกันทำให้เกิดสีต่างๆขึ้นมาอีกหกสีด้วยกันนะคะ สีแรกเลยเมื่อเรานำสีน้ำเงินนะคะ กับสีม่วงมาผสมกันนะคะ เราจะได้สีน้ำเงินม่วงค่ะ เมื่อเรานำสีเหลืองกับสีเขียวมาผสมกันนะคะ เราจะได้สีเหลืองเขียวค่ะ เมื่อเรานำสีแดงกับสีส้มมาผสมกัน เราก็จะได้สีแดงส้มค่ะ เมื่อเรานำสีน้ำเงินกับสีเขียวมาผสมกัน เราก็จะได้สีน้ำเงินเขียวค่ะ และเมื่อเรานำสีเหลืองกับสีส้มมาผสมกัน เราก็จะได้สีเหลืองส้มค่ะ เมื่อเรานำสีม่วงกับสีแดงมาผสมกัน เราก็จะได้สีม่วงแดง ดังนั้นค่ะ เราก็จะเกิดสีขึ้นมาใหม่อีกหกสีนะคะ เรียกว่าแม่สีขั้นที่สามนั่นเองค่ะ ซึ่งแม่สีขั้นที่หนึ่งมีทั้งหมดสามสี แม่สีขั้นที่สองมีทั้งหมดอีกสามสี และแม่สีขั้นที่สามมีทั้งหมดอีกหกสี ทำให้เราเกิดเป็นวงจรสีทั้งสิบสองสีนั่นเองค่ะ กลายเป็นสีที่เรานำมาใช้ในการออกแบบในปัจจุบันนั่นเอง จากวงจรสีทั้งสิบสองสีนะคะ เมื่อเรานำมาผสมกันอีก เราก็จะได้สีต่างๆขึ้นมาอีกมากมายเลยค่ะ และเมื่อเราใส่สีทางขบวนการทางวิทยาศาสตร์เข้าไป เช่น ถ้าเราผสมแต่ละสีด้วยสีขาวลงไป เราก็จะได้ค่าน้ำหนักที่อ่อนลงเรื่อยๆ ทำให้เราเกิดสีอีกมากมาย หรือถ้าเราผสมจากสีดำลงไปนะคะ ก็จะทำให้เกิดค่าน้ำหนักเข้มเรื่อยๆ สีของเราก็จะเกิดขึ้นมาอีกมากมายเลยล่ะค่ะ เป็นไงคะ วันนี้ทุกคนได้เรียนรู้เรื่องสีที่มาที่ไป แล้วก็การผสมสีกันแล้วนะคะ หลังจากนี้นะคะ อาจารย์ก็จะมีแบบทดสอบให้ทุกคนไปลองทำกันดูนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของสีนะคะ หวังว่าทุกคนจะสามารถทำแบบทดสอบได้นะคะ